สวัสดีจ้า
พบพ้อกัน พบเจอกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้อง วันนี้จะพาพี่น้อง มาทานข้าวด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ เมนูมีอะไรให้กินบ้างเนาะแม่บ้านเอ้ย
นี่ค่ะตำแตงแซ่บๆเลยค่ะ ไข่ต้มยางมะตูมค่ะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มค่ะ ข้าวหลามจ้ะ มะม่วงสุก แตงโม แค็ปหมู
หลายอย่างหลาย
บัวลอย
เนาะ ครับผมก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่น้องเองทุกคนเนาะพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องสองผู้เฒ่า Channel ก็ขอขอบคุณพี่น้องไว้ ณ โอกาสนี้ฝากพี่น้องเองกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะพี่น้องเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปจากช่อง สองผู้เฒ่า Channel ครับผม ก็มาเด้อพี่น้อง พี่น้องที่เพื่อนบ้านใกล้เคียง ที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะมากินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้อง
ตำแตงค่ะ
ตำแตงไข่ยางมะตูมตอนนี้ มันสด อร่อยๆจะคำพี่น้องเนาะ
แค็ปหมูกรอบๆ
เด็ด
ผักกาดแก้ว
ว่า
แล้ว
กินกับข้าวมันนะพี่น้อง ข้าวหลาม
เหมือนกันแล้วก็ข้าวมัน
เด็ด พี่น้อง
สดอร่อย
เด็ดสุดๆ มือออเดอร์แม่บ้านเขาเนาะ ลงจากเตาไง
สงสัยเดือนนี้ทั้งเดือนนะพี่น้อง เดือนนี้ยังสิได้พักแป๊บนึง แซ่บแล้ว ห่อก่อน
อืม
หอมแต่แซ่บ
อร่อยมากเลยพี่น้อง
เข้ากันกับไข่ต้มยางมะตูม อร่อย
เต็มปาก
แซ่บ แซ่บหลาย อร่อย ฮ้อนคักเด้อพี่น้อง
เผ็ดมากเนาะ สุดยอดเลยเนาะ
พอแล้ว ลูกหนึ่ง คนละลูก เอาให้กินด้วยกันคนละลูก แซ่บค่ะ ความกรอบถูกใจลูกค้า แก้เผ็ด
น้ำอุณหภูมิห้องพี่น้อง ยอด เออ สิลองไว้ฮ้อนไหม ครับผม ก็แซ่บๆ เหมือนกันครับ EP นี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องป้องปายเฮาสู่ผู้สู่คนที่แวะเข้ามาติดตามรับชมช่องสองผู้เฒ่า Channel ก็ขอขอบคุณไว้ ณ โอกาสนี้ ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังแรงใจกันครับผม EP นี้ก็แซ่บๆ เหมือนกันครับผม ปิดคลิปไปส่ำนี้ พบกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ
อย่ามาเนียนนะหมาตัวนี้
หากินแม่ง